ก็นะครับสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับ GTA ออนไลน์นะครับเซิร์ฟIRONZOO นะ อันนี้เราก็อยู่กับแอดมินด้วยนะครับ ซึ่งแอดมินชื่ออาร์มนะฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าใช่แล้วครับ ใช่ไหมครับ ใช่หมวกซันต้าด้วยนะฮะ นะซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดโปรโมทเซิร์ฟนะครับ มาจะมาถาม ความเห็นของแอดมินนะครับ ว่าเข้ามาแล้วมีอะไรแจกบ้างครับ แจก VIP ฟรีด้วยนะครับ โอเคนะ เซิร์ฟนี้นะฮะ เข้ามา โอเค มีแจก Barrett ด้วยนี่ ผมเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ ใช่นี่ Barrett ก็กดตัว H ใช่ไหมกดคีย์บอร์ดตรง กดตรงคีย์บอร์ด กดตัว H นะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะ นี่ยิงดู นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นะ ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ ก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้แล้วครับ โอเค เซิร์ฟนี้นะฮะ เข้ามาก็ เซิร์ฟนี้นะเป็นเวอร์ชัน 0.3e นะ RC5 ใช่ไหมวะใช่ นะครับ ซึ่งแอดมินก็ดูแล ดีนะครับ นะ ก็ระบบก็มีหลากหลายอยู่ มีระบบอะไรบ้างครับ พวกลูกกระสุน พวกอะไรอย่างงี้ ชุดแฟชั่นนะ โอเค ชุดแฟชั่น โอ้ยยังรอ นี่มันไก่นี่นะ ยิงไก่ชอบ นะครับ ใจเย็นใจเย็นนะ นะ ก็ คนนี้นะครับ แอดมินใหญ่นะ เวลาเติมเงิน มีอัตราการเติมเงินยังไงครับ เช่น 50 ได้กี่ point ได้ยังไง ยังไง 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 และเติมเงินดูกันเลยนะ โอเคนะครับ นะ อัตราการเติมเงินนะครับ มันอาจจะดูตัวเล็กไปหน่อยนะ เติม True Money นะครับ 50 นะ ได้5ได้ 50 point โปรโมชั่นได้รับเงิน 1M ด้วย นะ 90 ได้ 90 point ได้รับชุด เอซาแอสซินอะไรเนี่ย 1 ชุดนะ 150 ได้ 150 point นะ ได้รับ 20 เรื่องบวกยาคูณ 2 นะ โอเค เติม 300 ได้เพิ่มอีก 50 point เป็น 350 เติม 500 ได้เพิ่มอีก 60 เติม 1,000 ได้เพิ่มอีก 70 นะ เราก็สามารถดูได้นะครับ เติม 50 ไม่ใช่ พิมพ์นะ 50 บาทนะ ว่าซื้ออะไรได้บ้าง นี่ 1 เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อแก๊ง เปลี่ยนชื่อสี อะไรอย่างงี้ ก็ว่ากันไป VIP มี 4 ขั้นเหรอครับ เดี๋ยวนะ กดดูยังไงครับ ผมให้แล้วไม่เห็นได้เลย มีขั้นไหนบ้างอะเพราะผมลองเซตดูมันมีอยู่ชื่อเดียว นั่นเลขอะไรครับ 2นะอันไหนสูงสุดครับ นี่นะเข้ามาแล้วเข้ามาแจกอันไหนครับแจกพรีเมียมใช่ไหม แจกพรีเมียมใช่ไหมครับที่เป็นสีเขียวๆเนาะ เจ็ดด้วยแจกเจ็ดผมยังไม่ได้เลยนะครับเก็บหยัดนะครับปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำได้แล้วนี่ปืนฉีดน้ำ อ้าวยังไม่ได้เลย อ๋อเปลี่ยน ID เปลี่ยนชื่อตัวแล้ว ขอปืนฉีดน้ำด้วยแอด ปืนฉีดน้ำ นะครับนะเซิร์ฟนี้ก็แอดมินดูแลทั่วถึงนะครับนะ มีปัญหาอะไรก็สามารถมาสอบถามได้นะ มินเป็นกันเองมากหรือเปล่าไม่รู้ เป็นกันเองมากครับแอดมิน แอดมินมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ นิ่งนรกเดี๋ยวพาไปดูเลยครับ F1 นะ ป.1 กิจกรรม1อ๋อนี่นะครับเป็นกิจกรรมนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ขอดูกิจกรรมนี้ก่อนแอดอย่าเพิ่งรีบ แอดรีบจังเลยเนี่ยนะเราก็เปิดโปรไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง หลอกนะครับนะแล้วก็กระโดดไปนะครับตามบนมาตามมา นะแต่ว่ากระโดดยังไงนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ค้างเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่เป็นไร นะครับก็เซิร์ฟนี้นะแอดมินก็ดูแลกันได้ดีนะฮะเลยทีเดียว ถ้าไม่รวมใน ยังไงนะครับก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะชื่อเซิร์ฟอะไรนะครับ IRONZOO นะฮะ มี WebSite หรือยัง กด tab ผมกดไม่ได้นะครับนะค้างไปแล้วโอเค WebSite ทำแล้วใช่ไหมฮะ โอเคแล้ว Payday คูณ10ใช่ไหมเห็นเขียนอยู่ โอเคนะครับก็ Payday คูณ10นะก็เดี๋ยวเราขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ IRONZOO นะยิ่งเล่นนานใช่ไหมครับเล่นนานเติมเยอะเติมเยอะนี่มีแถมเปล่า เติมเยอะนี่มีแถมใช่ป่ะ เล่นนานเห็นไหมแถมเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับนะก็ IRONZOO นะฝากด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวพบกันในเซิร์ฟนะ ก็แอดอาร์มนะครับนะกับแอดมินอีกหลายๆคนก็ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน นะ โอเคครับเดี๋ยวพบกัน